สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็พบกับสายฟรีมาในชุดอะไรครับเนี่ยนักสำรวจฮิปฮอปไม่ใช่ฮิปฮอปฮิปแล้วเขาเขียนว่าใหม่ วันนี้ก็อัปเดตใหม่กับ Free Fire มีอะไรเข้ามาบ้างนะครับผม มังกรเหล็กกิจกรรมมังกรเหล็กเก็บโท
อุ้ยแต่งตัวจริงนะ
ก้อนเอ้ยเก็บมานี่
โทเค็น
เก็บโทเค็น
อ้วน
ทุกวัน
แล้วก็มีโหมดซอมบี้การอัปเกรดโหมดซอมบี้แล้วก็มี อาวุธที่ถูกอัปเดตมีหลายปืนเลย แล้วก็มีโอ้โห ทาซิยะโดน nerf แล้วก็พร้อมขึ้น rank ไปกับก๊วนเพื่อนๆ แต่วันนี้เราก็จะไปโหมดซอมบี้ก่อนนะครับ
อ้วน
พร้อมแล้วก็
อ๋อจำที่
พร้อมแล้วก็
ดูเกมกระจอก
เสริมการยิงหัว
หนูมาคนเดียวก็เล่นได้นะเนี่ยหนูมาคนเดียวแล้วก็มาเก็บโทเค็นตึงๆ
มาสิครับคน
ซื้อปืนได้ไหมซื้อปืนได้ไหมเนี่ย
ปัด ครับ
ซื้อได้เนี่ยที่ลองหนูซื้อมาเนี่ย เห็นนี่ไหมหนูมีตังค์1,000ซื้อได้ เพราะว่าหนูอัพเลเวลแล้วแต่ว่าคนอื่นเขายังไม่ได้อัพมั้งไม่รู้เหมือนกัน
ลงไป
หนูวิ่งผ่าน
น้อง
ซอมบี้ก่อนนะ
อ้าวซื้อยาไม่ได้อ่ะ ไป
บริษัทมารับกระสุน
บ๊ายบายซอมบี้บ๊ายบายนะเดี๋ยวพาไปจุดเกิดโอเคมาถึงเวลายิงซอมบี้
ขึ้นข้างบนโอ้โห
ซอมบี้เก่งมาก ไม่เคยโดนซอมบี้ ม่วน
วิ่งไปสิครับ
ตังค์ให้เลยนะจะไปซื้อของ
ไป
หนูชอบซื้อบ้านเป็น
ยิงมันครับโอ้โหมันมาเยอะเหลือเกิน
มาเลย
บอกว่ามันเป็นซอมบี้ไก่กา
แนว
เราสามารถเข้าไป มันไม่ประกาศซอมบี้ก็เอง เดี๋ยวหนูจะพลัง
โอ้มาทุกทิศทุกทางเลย
ยิงไป
เออ
เดี๋ยวหนูลงไปก่อนนะเดี๋ยวหนูลงไป
หมดเวลาแล้วมั้งเนี่ย
นะ
สำเร็จ เอากับดักระเบิดมาด้วยไม่ได้วางกับดักระเบิดเลย
ใช่หนูลงไป ไม่ต้องหวัง
ไม่ได้วางกับดักระเบิดเลยเมื่อกี้เนี่ย
ข้อบังคับ
ตือตือ
จำกัดเวลา โอ้กลัวอะไรทองจำกัดเวลาไม่ต้องกลัว
นักสู้ชอบ
ยิงมาเลย
เสริม damage เอาเสริม damage นี่ละมา
อีเฟิลกระสุน
เอาเสริม damage
หนูว่าหนูจะรอเก็บเงินให้ครบ
แมกกาซีน
รอเก็บเงินให้ครบอันนี้5,000แล้วก็ไปตั้งป้อมยิงมันหนูจะได้ตังค์เยอะกว่าเดิมเยอะมากอุ้ยได้ระเบิดมือเหรอเฮ้ยระเบิดจะเป็นมาก มาหนูล่อก่อนล่อก่อนล่อล่อล่อมาคนเดียว
วางกับดักระเบิด
ทุกคนสามารถเพิ่มเลือดได้นะหนูซื้อแล้ว
ปูม วางกับดักระเบิดแล้วบึ้มดิ อ้าวตายสาม
ทุกคนเพิ่มเลือดได้นะ ก็แค่มากดเติมกระสุนเพิ่มเลือดเลย
วิ่งเลยครับรออะไร เอา โดนอะไรวะตายเลย
พวกเราเกิดมา
งงเนี่ย
ถ้าอยากเพิ่มเลือดมาเก็บอันนี้ได้เนี่ยเลือดจะเพิ่ม
เออมันสับ107 วิ6 5 4อ้าวอยู่ๆก็ล้มตึงเลยงงนะเนี่ยโดนอะไรวะเนี่ย
อ๋อเหมือนว่าจะโดนระเบิดน้ำแข็งหนูหรือเปล่าเมื่อกี้
ไม่รู้ดิ
เป็นกระสุนจะหมดไหม ไอ้ที่ทำนี่
กระสุนไม่หมดไม่มีมันหมด ไม่เป็น
ไอ้อ้วนมาทำไมล่ะไอ้อ้วน
โอ้ยไปใกล้
นี่มันอ้วนไปอีก
เจ๊ โอ้โห อ๋อ
โอ้มาเยอะเกิน
ถ้าไปใกล้แล้วก็เก็บเลือดเก็บเลือดเก็บเลือดเอาเก็บเลือด
วิ่งก่อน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  ถอยก่อนถอยก่อน
ป้อม ตั้งป้อมยิงเลย
ตายไปรอบหนึ่งฉันจะไม่ยอมตายครั้งที่สองอยู่ๆหงายท้องปึงเลย ล้มถึงแบบไม่รู้เรื่องเลย
ไปแล้ว
ป้อมปืนก็ยิง
นะต้องรีบเข้าเข้า
ชนะแล้วชนะแล้ว
308,000 บาท380,000
ไม่รู้เก็บได้เท่าไหร่
เท่าไหร่เนี่ย
สุดยอดแมกกาซีนนี่แหละมะ
หนูซื้อกับระเบิดเยอะๆเลยหนูชอบ
สุดยอดแมกกาซีน ในป้อมอยู่ไหนอะป้อมขายอยู่ตรงไหนป้อมปืน
คู่ด้วยเหรอเพิ่งรู้ เฮ้ยโกงอ่ะไม่ถือคู่ด้วยโกงโกง
นี่ซื้อป้อมปืนมาละ
หนูซื้อมา ทองป้อมปืนตั้งได้แค่ทีละสองอันนะไม่งั้น
รถด้วย ขับรถ
ขับรถเลยขับรถมาขับรถมาขับรถชนมา
อ้าวป้อมยังเหลืออยู่นี่หว่า
เออ
โอ๊ย โอ๊ย มีคนเรียก ไปไกลๆไม่เสียเลย
อ้าวซื้อมาตั้งเยอะนี่หว่าป้อม ใครมาขี่รถอยู่ตรงนี้วางป้อมก่อนเอาป้อมหมดละ
รถชนรถ
ยิงมันลูกพ่อตั้งป้อมไว้ตั้ง 4-5 อันละ
แล้วคนขับรถบะ
โอ้ยวิ่งแล้วชะงักเลยเมื่อกี้นี้โอ้โหมีตัวหนอนออกมาด้วย ป้อมยิงมันป้อมป้อมยิงมันป้อม
เอาบอส
ป้อมยิงมันป้อม
ไอ้บอสช่วยด้วย ไอ้บอสช่วยด้วยเอ้า ตายเราทำที่ลุง
โอ้มันลุ
ปล่อยขันไป
มเยอะเลยเนี่ย
โอ้ยโดนซอมบี้ลุง
ถอยยิงแล้วถอยยิงแล้วถอย อ้าวไปยิงป้อมพังอีกแล้วมันนะ ซอมบี้ซอมบี้ กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนอยู่ใส
พี่พอเติมตรงหนูตรงหนูตรงนั้นแค่เติมตรงนั้น หนูวิ่งพี่พอ
ว้าโอ้โห โดนสับซะงั้นกำลังจะมาเอากระสุน
มันเป็นตรงที่มันเป็นรูปกระสุนนะพี่พงษ์ที่มันอยู่บนหัวกล่อง เติมเลือดด้วยนะคะ แค่ตรงนี้แหละ
กำลังจะซื้อกระสุนเมื่อกี้เนี่ย
เลือด
ล่วงไปก่อนตายไปสองรอบมาใหม่ซื้อกระสุนเพิ่ม
พี่พงษ์เลือดมันจะเพิ่มขึ้นด้วยนะถ้าเราไปเก็บกระสุนอะเหมือนรีเลือดมัน
เหรอ มาแล้ว
อ้าวอย่าไล่ฉันอย่า
อ้าวจะชนะแล้วเป็นอะไร
ประตู ประตูเปิดประตูเปิด เออรอด
ชนะ
เออ
ขอปักธงตึงๆสักทีอ้าวชนะเฉย
โหมดง่ายมันง่ายจริงๆ หนูสังหาร200แบบตัวเพราะเซียนและเล่นบ่อยเล่น
<laughs> มาเกมที่สองเราก็จะไป44ไปยิงอะไร
โอ้ซอมบี้ ไปยิงแมลงวัน
44 เราก็จะไปยิงมังกรเหล็ก พร้อมแล้ว
สี่ไป
พร้อมกันยังเราจะไปสังหารมังกรเหล็กไปเอา airdrop ปักธงตึงๆไปหนึ่งที
สี่สี่
ปักธงตึงๆไปหนึ่งทีแล้วก็เต้น ท่ายั่วผู้บ่าวไปอีกหนึ่งรอบ
อุ้ยอุ้ยอันนี้ไม่ยั่วนะอันนี้ ใครมาต่อย
ค้างไปซะงั้นเมื่อกี้เนี้ยโอ้โหโอเคพร้อมแล้วก็
อันนี้ใคร อย่าต่อยเลยใครมายุ่งต่อย ไม่ตึงหรอก เราตึงพอแล้วมัน
ว่า หนูจะเปลี่ยนชื่อตนเองเป็นโชกุน
รอบสองแล้วก็มา44ธรรมดาเราจะมายิงมังกรเหล็กในชุดตี้เราคือตี้อะไรชุดนักสำรวจเหรอ
โอ้โห
นักสำรวจฮิปฮอป มังกรมันอยู่ใส
โอ้โห
มัวแต่หามังกรกลัวยิงล่วงคนยิงล่วงก่อน
บอกลา โอ้ยตรงนี้ตัวเดียวตรงนี้ตัวสุดท้ายแล้ว
หมดแล้วมั้งนะ
ต่อย
เอาหมดใครเก็บหมดใครเก็บหมด
พี่บ๊อบแบ่งยิวหนูเลย พี่บอก
ทีมดาวหมดไปกว่าไอ้บ๊อบตั้งเยอะ
แล้วมังกรมันอยู่ไหนแล้วมังกรเหล็กนะ
รอตาที่สองตาที่สามมั้งตาที่สอง
นี่ไงตาที่สองก็ตานี่ไง
เดี๋ยวโซกุจะเปลี่ยน
สองศูนย์
โอ้โหล่วงไปหนึ่ง ล่วงพร้อมมันเลยโอ้โห ชุบก่อนชุบก่อน
น้อยเอ็นเอลเลือดน้อยอ่ะก็เลยอันนี้ก่อน
นู่นซ้ำไปตัวหลังเลยชุบก่อน
ก็ได้บอกไม่หนูเอาทีวามาก็เลยชุบไว้พูดเล็ก
เอลเอล
เนี่ย
พันยาแป๊บ
ล้านยาบี
แก้วยิงกูไม่โดนไก่
โอ้ย อุ้ยเอา damage ป่ะ
อยู่ข้างบนเหรอ
ผู้ตายแม่ผู้ตายโอ้
มันอยู่ข้างบน อ๋อมันอยู่บนบ้านเนี่ยมันอยู่บนบ้านเนี่ย
บน
บน
มันอยู่บนบ้านเนี่ยมันอยู่ข้างบนบ้านไม่ใช่เหรอ
ไม่
ไม่ใช่อยู่ข้างบนเลยบนสะพานพี่พอง
ไม่เห็นมันลงมาเลย
บนสะพานเลย ทำไมปาระเบิด
โอ้ ตาย
ทำไมปาระเบิดลงข้างล่างอ่ะ
ตายขอตัวสุดท้าย
อ้าวไหนพี่พอง
มันไม่ขึ้นให้อ่ะ
ไม่รู้เห็นหัว
น่าว่าเดี๋ยวมังกรบินมาใกล้ๆฝั่งเราแล้วเราก็ยิงให้ล้มเลยแล้วเราจะได้ airdrop ใกล้ขึ้น
แล้วฝั่งโน้นเขาไม่ยิงเราเหรอเรามัวแต่ยิงมังกรแล้วฝั่งโน้นมันไม่ยิงเราเหรอ
เห็นไหม มันไม่รู้มันแล้วแต่เราต้องรอให้มังกรมันบินมาแถวฝั่งเราก่อนเพราะมันบิน
เนี่ยมันมาแล้วคน มังกรมาแล้วมังกรมาแล้วมังกรมาแล้วอ้าวใครยิงล่วง
ไอ้ดอก
เอาเลย
ใครยิงล่วงใครยิงล่วง
น่ะ หนูจะเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นโชกุนผู้โลก
กูน็อกแล้ว
มันน็อกยังบนบ้าน
น็อกแล้ว
ใครยิง
อันนี้หนูชุบนานหน่อยว่าทีวาหนูหมดแล้ว
อ้าวหายไปไหนอีกตัวหนึ่ง
สวัสดีผู้สาว
อ้าหนูโดนหัว ข้างหลังหลังหลังฝั่งนู้นฝั่งนู้นพุ่มไม้
ไหนอ่ะ
มันใช้ไอ้ดับยูมาเลยใกล้ๆมันใช้ไอ้ดับ
อ้าวหมด
ไม่
มังกรไม่มาอีกแล้วใช่ไหมมังกรไม่มาอีกแล้วใช่ไหม
มังกรปล่อยเขาเอา ไม่เขามันมีแต่เขา
มังกร มังกรชื่อไดโนเสาร์
เอาไปแล้วเขาเอาไปแล้วมังกรอ่ะ
ยิงไดโนเสาร์เราร่วงเลย
อ้าวเขายิงไปแล้วอ่ะ
ว้าย
แตก
เจ็บนะ
อุ้ยไม่ไหวเลย
น็อกนอก
โดนหัว โดนหัวหมดละมั้งเนี่ย
รัด
ชนะ
หนูไม่ได้คิวเลยได้แต่ damage
โอ้โหได้คิวสุดท้ายโดนหัวทั้งเป้งเลยล่วงเลย
เห็นไหม
เกมสองก็4-4ธรรมดาเจอมังกรแวบๆเดี๋ยวไปกันอีกรอบไป เห็น
พี่พ่อ
มันพันยาอยู่มันพันยาอยู่
พี่พอเกือบโดนแอดดอก เพราะว่าพักโก
โอ้โหข้างหลังข้างหลังผู้สาวผมขาวมาข้างหลังเหือไงทองค้างด้วยเมื่อกี้เนี่ย
ที่ LL
เอายิงมันเนี่ยตัวนี้แหละ
ฮีโร่พาวเวอร์พับโก
ผู้สาวผมขาวนี่แหละยิงมัน
อย่า
ยิงมัน ผู้สาวผมขาวเอาหมด
อย่างแอค
สนสนสนนกอีแตน
ประมาณ
เอาหมด
แล้วเป็นนกอีแตน
วิ่งไปค้างไปไม่ได้สักคิวเลยเกมแรก
ล้าน หมดแม็กเลยปืนลั่น
โน่นมังกรบินอยู่ยิงมัน
น้องเรามาแถวเราก่อนค่อยยิงมันจะได้อยู่ใกล้ๆเรา airdrop อ่ะ นี่แหละยิงเหรอ
ยิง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 
ต้องการของต้องการ
เอ็ด
ขอทำน้ำต่อ ให้ หนู
โอ้เน็ตเน็ต โอ้เน็ตโอ้ โอ้เน็ต
เน็ตเป็นไร
โอ้ไม่เล่นลูกหรอก
ล่วงไปหนึ่ง
ต้นมะม่วงเอ้ยมันชุบกันมันชุบกันมันชุบกันพี่พอ เห็นหนูไหมหนูอยู่ต้นมะม่วง
ตัวเดียวแล้ว
ใครวะใครวะมันอยู่ต้นไม้เนี่ยฮะใครวะ
โอ้ เน็ต
มังกรมาอีกแล้วมังกรมาอีกแล้วเตรียมตัว
หนูไปดูหนังเรื่องธี่หยด
สโคปดูดิสโคปดูดิสโคป มังกรมันหิ้ว
ธี่หยด
airdrop มาแล้ว
เฮ้ยเอามัน ตอกมัน
มังกรมันหิ้ว airdrop มาแล้ว
ใจเย็น
ฮะ
เย็นตอก
พี่วอพูดว่าอะไรนะ
ใจเย็นตอกมัน
โอ้โห
อ้าวล่วงแล้วนี่มา
เอาเอาเอา
อ้าวศัตรูมันก็มาด้วยนะ
เห็นไหมตอกมัน
ว่าเป็นหยังหรอก
เหือ
เราชื่อพี่บ๊อบ
อ้าวคานมาคานมา
อยู่ข้างบนนี่พองชุบได้แล้ว อยู่ข้างบน
ลุกขึ้นมา
อยู่ข้างบน
อยู่ไหนวะ มันอยู่ข้างบนนู่นน่ะ
ไหนวะ
มันตั้งไอ้วออยู่ข้างบน โน่นมันวิ่งมาทางนี้แล้วออกมาทางขวาแล้ว
โอ้ยมันเล่นดูหมาไม่ชอบ
ไก่
พี่บ๊อบ
โอ้โห
ไก่ตายทั้งหมด
โอ้โห วงบีบเล็กลงเล็กลงข้างล่างก็มีอีกเนาะข้างบนสอง บ๊อบลูกสองอัดไปไม่ร่วงบ๊อบอัดอีกรอบร่วงอีก ตัวหนึ่งผู้สาวเอาติดโล่ติดโล่เรียบร้อยเหลืออีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งอยู่ไหนละตัวหนึ่งมันชุบมันชุบผู้หญิงเสื้อขาวชุบ ผู้หญิงผมขาวมันชุบ
ไม่เสียเงินของหายเลยทีเยี่ยม
จิต
โอ้ยระเบิด
ตอก
เที่ยงระเบิดมา เออ ไม่ทันแล้วมั้งวงกินวงแรงด้วยเรียบร้อยไงท่อ
ถ้าบัตรเปลี่ยนชื่อแล้วก็ลองดู
ยิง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 อ้าวตาย
ไก่
มังกรตายแล้วเหลือแต่คนฝั่งโน้นยังบ่ตาย
น้อง
ลุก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 
กลายเป็นกล่อง
อายเสียงค่ะ
ขึ้นบันไดไปแล้วขึ้นบันไดไปแล้ว
จัดการหน่อย
โอ้
สอง
ยิงมันไม่ร่วง มังกรไม่มามาแต่กิ้งกือลังทีเนี้ย
ยิงกูได้ไง
โอ้ยวอปโปรายงานเลย
โอ้
เฮ้
อย่าซ้ำโอ้โหกำลังชุบตัวเองมันซ้ำไม่เอาอะ
ย เฮ้ยเฮ้ยหนูรอด ได้ข่าวว่าคุณ
เรียบร้อยหงายท้อง
ติดไอ
ไม่รู้ไม่เห็น
ไหล
เอ้า บ๊อบก็วิ่งหาอยู่ <coughs> ฝั่งคนต่างหามันอยู่ข้างบนจริงๆด้วย
ขอสู้เขาสู้เขาซะ
อยู่ข้างบน
มาแล้วเอลมาแล้วเอ้ยสองสองสองนะสอง
บ๊อบวิ่งขึ้นไปใส่แล้วบ๊อบวิ่งขึ้นไปใส่แล้ว เอาล่วง
พี่ไม่ได้ช่วยโด
เรียบร้อย โอ้โห 3 เท่า โอ้โห โอ้โหวิ่งไปวิ่งมาล่วงเลย
เอาให้ชนะนะ
โอ้มาอีกตัวอยู่ฝั่งโน่น เนี่ยนะมันอยู่มุมกำแพงมันโผล่ขึ้นโผล่ลงอยู่
เดี๋ยวเอาลงมาเอาอีกตัวนึงเสื้อดำวิ่งมาแล้ว
แต่จะไม่รอดแล้วมั้งเราทีนี้
เอ้ย อ้าวทำอ้าวพันยาอยู่หรอระเบิดสูตรเลย
ตุ้ม
อ้าว
บึ้ม
อ้าว
ชกกันเหรอเรียบร้อย เรียบร้อยบ๊อบเก็บไปหมด
เออ
นึกว่าจะเพซะแล้วโอ้โหคว้าแชมป์ไปอีกแล้วครับ 4-3
จากเรามันเรื่อง
เกมแรก 4-0 นี่ 4-3 หวุดหวิด
เขาเกือบตีตื้นชนะ
อ้าว ทีมไปไหนอ่ะ
ไม่รู้พูดไม่รู้เรื่องเหมือนเสียงคนดำน้ำอีกแล้ว
เกม2 4-4 ก็คิดว่าจะไม่รอดก็ 4-3 ไปนะครับรอดจนได้บ๊อบแบกอีกเหมือนเดิมก็ไปยิงอะไร ยิงมังกรเหล็ก
มังกร
ทำไมนายไม่บิน
ยิงมังกรเหล็กมังกรบินเก็บ airdrop ไปครับอัปเดตใหม่ใช้ไรกว่าเดิม
เจอทำไมไม่บิน
กับชุด นักสำรวจฮิปฮอป